สวัสดีทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลกับ
หมามีฝนค่ะ
จะมาเล่นแบบ
การทดสอบความสามารถของ
โกโจ
อยู่เฉยๆก่อนดิอย่าเพิ่งทำอะไรสิครับ
ได้
อย่าเพิ่งทำ
วันนี้เราจะมาต่อสู้กันเหมือนเดิม
เออ แล้วทำอะไรอยู่
แบทกำลังต่อสู้หมามีด้วย
เราจะต่อสู้กันเองหรือเราจะไปต่อสู้กับคนอื่น
เราจะต่อสู้กันเอง
มามาเริ่ม
ว้าว
เอ้าทำไมมีไม่มี skill อะไรเลยอะ เอายังไง
มันมี reset ก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวหากันไม่เจออีก
งั้น มาอ่ะ งั้นหนู reset มันมี reset
ไม่ต้องแล้วดูแน่เดี๋ยวนี้ตามมามี reset
แต่หนูพอ reset ไปแล้ว ไม่เป็นไรไปเจอกันที่นี่ มีคนใช้กลางอาณาเขตหนูกลัวไปแล้วเนี่ย
仕方ない。
เจอยัง
少し乱暴しようか。
เห็นเห็นไอ้เป็นมุมขาวๆไหม
術式順天
ไม่มีเลย
青、
นั่นแหละตรงนั้นตรงนั้นน่ะเดินไปดิ
術式反転赤、
หนูอยู่ตรงนั้นน่ะ แดง
挙式
ฟ้า เฮ้ย
紫。
โอบาสกิ ไป
ก็ไม่มี skill อยู่ดี
อ้าว
เพราะอะไร
ไหนอะทำไมมันยังมันงั้นมามีออกแมปเข้าใหม่นะ งั้นมามีออกแมป
แล้วก็เล่นไปก่อน
ได้ แดง ฟ้า อุบาสเกะ
แล้วจะทำจออย่างนั้นสิครับมันดูไม่รู้เรื่องเลย
ก็หนูอยู่ใน หนูอยู่ในที่นี่ไหนไม่รู้ว่าการเอา โอ้เท่มากเลย
เราจะมั่วๆกันเพราะว่า
อะไร
เรายังไม่เคยเล่นแบบนี้
หนู
เลยไม่รู้ว่าเล่นยังไง
หนูรู้ว่าเล่นยังไง
อ่ะมาแล้ว skill มาแล้ว
กิวมาก็ดี
術式反転
กิวมาเหมือนกัน ตูม
อืม
ไหนอะเห็นไอ้ไอ้ตรงขาวๆไหม ที่มันเป็นวงกลมขาวๆใหญ่ๆ ที่มันติดกันสองลูก
เขาเหาะกันยังไงอะ
เขากระโดด
กระโดดอะไรสูงขนาดนั้น
เขาใช้อุบาสกิ ไม่รู้เขาหอกได้ไง อุ้ย หอกนิดนึงอะเมื่อกี้
แล้วดูดิเห็นไหมยัง
ยังไม่เห็นเลย
กระโดดเนี่ย
นะ
ในในของมีไม่มีขาวๆเลยแสดงว่ามัน ไม่ได้เข้ามาด้วยกันนะเนี่ย
แสดงว่ามามีไม่ได้จอยแบทมา
อ้าวเหรอ
มามีไม่ได้จอยแบทมา ก็นึกอยู่ทำไมไม่เห็น เมื่อกี้เหมือนมีใครโดดอะ
ใคร
อุ้ย ตัวแตกเลย
เจอแล้ว
หนูตาย อุ้ย
เอาหายไปไหน
หนูกระเด็นน่ะ หนูกำลังรีบวิ่งไปหา
เจอมั้ยยัง
มันมีเห็นป้ายน้ำตาลน้ำตาลไหม อ้าวหนูค้างอ้าวตายตัวแตก ไหนอะอยู่ไหนอะเอ้าทำไมเครื่องหนูไม่มี
อืม
skill อะ
นั่นไงเห็นแล้วบอกแล้ว
เดี๋ยวหนูออกแบบเข้าใหม่นะ มามีไปอยู่ตรงน้ำเงินน้ำเงินตรงนั้นนะ
ป้ายน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ป้ายน้ำตาลตรงนั้นนะที่มัน
ครับ
ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมน้ำตาลน้ำตาลครับ
อืม
นี่ไงหนูยืนอยู่พอดีเลย แล้วทำไมไม่วิ่งล่ะ กด skill ใส่เลย
อืม
หนู
ตายเลย
อ้าว skill หนูมันแรงยังไม่ตาย
อ๋อยังไม่ตาย
skill หนูอุ๊ย
เอ้าพอใช้ skill skill หายไปเลย ไปไหนอะ
ไม่เราต้องเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ skill ก็กลับมาแล้ว
อืม
ยืนไป ยืนไปเรื่อยๆ
อืม
โอ้ก็มันมีใช้ skill อยู่อะมัน
ออกมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วเหรอ เฮ้ย
ทำอะไรอะครับ
ทำอะไรหนูตัวแตกไปเลย
เอาหายไปแล้ว
หนูตาย เฮ้ยมันมีเห็นป้ายน้ำตาลน้ำตาลไหม
นี่ไงมา
นั่นไงเจอละเดี๋ยวเดินไปหา
เดินมา
มันมีเดินไปที่อื่นกันไปต่อสู้ที่อื่นกัน
มาสิตามมาสิ
การอาณาเขต
ทำไม
โอ้หนูมี skill ไม่เหมือนมามีนะ
ทำไม skill แบทมันเยอะจังเลยอะ มีมีอยู่สาม ไปไหนอีกแล้วอะ
ตาย
มาสิ มาเดินมาเดินมา
นี่เลยเอาคืนด้วย การอาณาเขต มาเลยปูม ไม่โดนใช่ไหม
อืม
วิ่ง พลัง
仕方ない。
ไม่โดนเลย
少し乱暴しようか。術式順転、青。
ได้ยินเสียงไหม
術式反転、赤。
อืม
ทำอะไรหนูไม่ได้หรอก
挙式。
ทำไม
ไม่บอก
紫。
อูมาตะกี้ ปูมตัวแตกตายเล ย <laughs>
เวลาใช้ skill ทำยังไงมียังงงอยู่เลยกดแล้วไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
ก็เมื่อกี้มันมีทำหนูตายไปแล้วรอบนึง
ตอนไหนอะ
ตอนที่มาตัวหนูหายอ่ะ
อ๋อ
ตอนที่ตัวละครหนู
術式反転。
อุ้ยเจอมามีพอดีเลย ไปไปที่อื่นไปต่อสู้กันที่อื่น ไป แล้วทำไมไม่วิ่งล่ะ
術式反転。
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา
赤。
ถ้าวิ่งตลกมากเลย
พาวิ่งมา วิ่งแข่งกันดีกว่าปะ
ว่า
เอามามาจุดเริ่มต้น
ไม่อยากวิ่งแข่งอยากต่อสู้กันนะ
มาวิ่งแข่ง
การอาณาเขตเลย
順転と反転。
เอา
それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。
โดนอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่โดนหรอก
紫。
การอาณาเขต สีน้ำเงิน
術式順転。
เคสิเกอร์
วิ่ง
術式反転。
เต้นไปเลย
赤。
อุ้ย
術式順転。
หนูกระเด็นหมามีกระเด็น
หมุนติ้ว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 อยู่นะ
หนูเป็นคนใช้ skill ที่หมามีโดน
ไปไหนแล้ว
รอหนูก่อนหนูขอเต้นเต้นก่อน
ทำท่า
ขอเต้นแป๊บหนึ่ง
เต้นด้วยทำไม
มาแล้วเต้นเต้นจนโกรธเกิน มีหมุนหมุนมาด้วย
เอ้า โดนอีกแล้วนะดูดูตรงนี้ดิ ไป ไปไกลๆคนอื่นก่อนดีกว่า
ได้เลยหนูการอาณาเขตเลย
仕方ない。少し乱暴
ตามมาวิ่งตามมา
ได้เลย
しようか。
เฮ้ยมัน
ไปพาไป
術
มันหนู
ต่อ
式順転、
มามีดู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 ก่อน
青。術式反転、赤。
การอาณาเขต แดง ฟ้า
挙式。
และ
紫。
ไฟ ไม่อยู่ไหนแล้ว นั่นไหนเจอละ ไปต่อสู้กัน ต่อสู้กันตรงนี้แหละไม่ต้องเดินไปแล้วขี้เกียจ หนูปวดขา
術式反転、
มาเร็ว
赤。
เดี๋ยวตู้ไม่กด skill ใส่หนูเหรอ
กดยังไงยังงงอยู่เลยเนี่ยกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
นี่
แล้ว skill ก็หายไปแล้วนะ
เนี่ยเมื่อกี้มันมีกด skill แล้วเห็นแวบๆอ่ะ
อ่า
เนี่ยท่า skill
เนี่ยอันนี้ก็ของมีเหรอเนี่ย
กำลังมาอยู่มันโหลดช้า อุ้ย อ้าวหนูกระเด็นล่วงออก map อ่ะ
อ๋อนี่มันเป็นของมามีนะเนี่ยไอ้สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย
อ๋อมันคือของมามี เดี๋ยวหนูหนูเจอมามีแล้วเดี๋ยวมามียืนนิ่งๆนะ เดี๋ยวหนูเดินไปเดี๋ยวหนูวิ่งไปหา
ไหน วิ่งมาเร็วๆกระโดดรอเย้ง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 
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เห็นไหม
วิ่งมาต้องยี่สิบกิโลเมตร
術式反転、
การอาณาเขตเลย
赤。
มัวแต่กระโดดเต้นยุบยับ
仕方ない。
เก็บมัน
少し乱暴しようか。術式順転、
นี
อุ้ย
่
青と反転。
นำบ้าง
術式反転、
ทำเพื่ออะไร
赤。させることで生成される仮想の質量を
ไม่ตายหรอกหนูเป็นอวตาร
挙式、挙式。
เฮ้ยดูตัวนี้ตัวนี้ โอ้เจ็บเนี่ยเนี่ย
หนูเป็นอวตารนะ
紫。
หนูไม่ตาย เลือดหนูไม่ลดด้วย
順天と反転。
อ่ะแต่ไม่ตาย
それぞれの無限を衝突。
มีตายพอแบทแมนเนี่ย
ที่ไหนอะ
เพราะ skill แบทดีกว่า
อยู่มันไม่อยู่ที่จุดเริ่มต้น
เดี๋ยวหนู reset ไปหา
เออมาใกล้ๆ
อูฟ
เออ วิ่งตามมา
領域展開。
มาไหนนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยววิ่งไปหา
หนีมา กระโดดรอ
อุ๊ย หนูโดน
無料空所。
ulti คนอื่น โอ้ยหนูตายพอดีเลยอ๋อยังไม่ตายดีนะอยู่ไหนอ่ะ
กระโดดกระโดด
นั่นนั่นเจอละเจอละเจอละ ไป อุ้ยอะไรอ่ะ
ไปไกลๆดีกว่า วิ่งมา
โทษทีนะ
術式順転。
รอหนูด้วยนะ
出力最大。
ฉีดเลย
โอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลย หมุนติ้ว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 เวียนหัวแล้วครับ
เวียนหัวแล้วยังไม่พอต้องเจอซีเรียสโหมด
仕方ない。少し乱暴しようか。
หนีสิครับ รออะไร
術式順転、
หนีสิครับ
青。
หนีก็ก็ยังโดนอยู่นะ
術式反転、
ไม่โดนหรอก
赤。
เฮ้ยใช้ปิดท่า
挙式。
ไม่โดนอ่ะ skill หายหมดอีกแล้ว
紫。
เดินไปหาหนูดิ ถ้ามามีตายแล้วแบบนี้
เออหนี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 
อ่ะ skill หายไปหมดเหมือนกันอ้อ skill กลับมาละ
術式反転、
คนวิ่งไล่จับครับตอนนี้
อ่ะ skill แบบบอต
赤。
ก็หนีหนีครับวิ่งไล่จับ
ู ทำไมมามีหนีล่ะ
skill ไม่มี
พอดีเลยกด skill เฮ้ยหนูมี
เป็นอย่างนี้ทุกที
skill ใหม่
順転と反転。
ปู
それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。挙式。
ม ไม่โดนหรอก เอ้ยต้องโดนแน่
紫。
มันไม่ไม่โดนไหมไม่โดน
術式反転。
อันติ
赤。領域転。
ไม่โดน เฮ้ย
仕方ない。無料。
อืมอืม
少し乱暴しようか。
เฮ้ยมันแปลภาษาไทยด้วย
術式順転。
อืม
青。術式反転。
ยังจะอ่านออกมาตัวนิดเดียว
赤。
อ่านไม่ออกตัวนี้หน่อยเดียวเอง
挙式。
รอหนูด้วย skill มันมีกลับมาแล้ว
อืม
紫。
คือภาษาอังกฤษ
เอา
อ้าว
ไม่โดน ไม่โดน
แล้วมามีหนูมี skill ใหม่แล้วเดี๋ยวหนูจะมาอวด
ซ้ายมาสิ
ได้เลยหนูมี skill ใหม่แล้ว skill ใหม่มามียังไม่ได้ดูเลย
仕方ない。
ดูก่อน skill ใหม่
少し乱暴しようか。術式順転、青。術式反転、赤。
รออย่าเพิ่งเดินไปไหนหนูมี skill ใหม่
挙式。
ล้อเล่นนะ skill เดิม
紫。領域。
ไม่หนีละจ้าตาวัวแตกเลย
ไปจุดเริ่มต้น
無料空所。
ได้เลย
มาเกิดที่ขาวๆโดม
โอ้สองอันนี้หนูหนูเกิดที่ขาวๆดมๆมาดี
領域展開。
แต่ว่าหนูยังไม่เห็นหมามีเลยเอ้า
ๆมีใครดึงนี้ออกมาอีกแล้วนะ
無料空所。
หนูเห็นหมามีว่าหมามีอยู่ในวงกลมเนี้ย จริง เดี๋ยวหนูช่วยหมามีด้วย แต่หนูจะทำร้ายวงกลมอันนี้ให้มันแตกเลยแล้วหมามีก็จะเข้าออกไม่ได้
ไม่ได้ รีเซ็ตกัน
術式反転。
แต่หนูทำให้มันแตกไปแล้วอะมันแตกด้วย
赤。
ตายไปเลย
เฮ้ยหนูมีพลังประตูมิติแบบนี้ด้วยนะแต่หนูแต่หนูจะโชว์
เฮ้ย
นี่ไงเจอละ
เจอแล้ว กระโดดลงมา
มามี
หืม
เราไปต่อสู้ที่อื่นกันเถอะไปที่ไกล
มา
ๆมา
領域展開。
แบทเต้นแล้วก็เดินไปด้วย
無料空所。
มามีกระโดดด้วยนะหนูเห็นนะ
อืม
<laughs> เอาไปไหนแล้ว เอาเอาเอา หนูกด skill จนหมามีปิวไปที่อื่นเลย
หนึ่ง
เฮ้ยนั่นเจอละเจอละเจอละ ตัวอ้วนๆน่ะ อย่าอย่าเพิ่งนะ หมามีอย่าเพิ่งเดินไปไหน เย้ ขอลองขอเต้นเต้นต่อหน้าต่อตานะ
เล่นอะไรกันมาใช้ skill แหม หมุนหนึ่งละหมุนหนึ่งละ
<laughs> เฮ้ยใช้ skill ใส่คนอื่นด้วยคนอื่นเขาโดน
เวียนหัวแล้วครับ
skill กันหนูด้วยอ่ะเฮ้ยมีคนอื่นไปด้วยอ่ะ เอาตัวตายเลย
術式反転。
เลือดหมด เจ็บหนัก
อืม
赤。
เอา ตอนนั้นน่าเจอเราพอดีเลย เฮ้ยรอแป๊บหนึ่ง
仕方ない。
หนูขออัพอัพเลือดก่อนเลือดหนูเหลือน้อย
少し乱暴しようか。順天術式順天。青。術式反転。赤。
ถ้ามันไม่อยู่ใกล้ๆหนูเลือดมันจะเพิ่มขึ้นนะ
挙式。
ไม่ใช่ละ
<laughs>
อย่านะ
術式反転。
อ้าว
紫。赤。
ไป ซีเรียสหมดตายเลย
ยังไม่ทันจะเริ่มเดินเลย
เล่นเลย
เหยียบหัวเลย
少し乱暴しよう。
เหยียบหัวไม่โดนหรอก
術式順転。
วิ่งหนีแล้ววิ่งไล่จับดีกว่า
青。術式反転。
จับยังให้ได้
赤。
แน่จริงจับให้ได้
อย่างนี้ไม่มี skill เหรอ
อืมไม่ได้เล่นแบบ skill ตั้งนาน
ในคราวนี้หนูไม่ต่อยแล้วเดี๋ยวหนูจะรักษามามี แล้วคราวนี้หนูไม่ต่อยแล้วหนูไม่กด
วิ่งไล่จับ
skill หนูมันหายอะ
領域展開。
แน่จริงจับให้ได้ดิ
ไม่ skill หนูมันหาย
領域展開。
จริง พูดจริง
มาแปะให้ได้
無料空
อ้าว อ้าว
無料。
skill มันกดเอง
ยิงยิงไปจับเอาอีกแล้วนะใช้แต่ skill เดิม
ก็มันเท่อะ
พายุทอร์นาโดเหมือนพายุทอร์นาโด
โอ้ยปิวไปไหน
ไม่ตาย
仕方ない。
ไปต่อจ้า
少し乱暴しようか。
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
術式順転。
มามียืนนิ่งๆดิ
青。
ไม่ยืน
術式反転。
skill ไม่มี
ถ้ามา
赤。
วิ่ง
มียืนแล้วมามีจะไม่โดนนะแต่ถ้ามามีก็ไม่โดน skill นะ
挙式。
skill ไม่มีหนีอย่างเดียวครับท่าน
紫。
มาสกี้ไฟหนามันไม่โดน
ไม่โดนหรอกไก่
ขี้โกงอ่ะ
ไม่โกงเลยล่ะไม่มี skill ก็ต้องหนีอย่างเดียว
skill หนูก็ไม่มี
เต็มเลยนะ
เดี๋ยวหนูไม่กด skill นะคราวนี้หนูพูดจริงแล้วหนูไม่กด skill อะไรเลย
แล้วคุยกัน
ไอคิวว่าเวลเอาเอาโดนด้วยเหมือนกันล่ะ
<laughs>
<laughs>
ตายเลยปะ
ไม่ได้ตาย <laughs> อยู่ไหนแล้ว
อยู่ไกล
จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมตรงป้ายน้ำตาลน้ำตาล
มัน reset มันไกลเกินเดินไม่ไหวหรอก
อืม ไปซีเรียนโหมด
อ้าว
โอ้ยหนู
มาเกิดตอนตรงที่เขากำลังชุลมุนกัน
ไม่ ไม่หนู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 เป็นคนทำชุลมุน <laughs> หนูเป็นคนทำเองอะอุ้ย
領域
เฮ้ย
อุ้ย
展開。
อะไรอะ
อะไรอะ
ถ้าอะไรอ่ะ
อุ้ย ถ้าอะไรอะอุ้ย
無料。
อุ้ยถ้าอะไรอะ
โดนดูดเลยนะ
หนูโดนดูดแบทแมนเป็นคนโดนดูดอ้าวเดินไปไหนไม่ได้เลยนะหนู reset นะหนูกด skill แกล้งเขาอ้าว skill หนูหายเนี่ย
เหมือนกัน
งั้นหนูออก map เข้าใหม่
ไม่ต้องออกนี่สิบเจ็ดนาทีแล้วจบคลิปเลย
ไม่เป็นไรคราวนี้ถ่ายสามสิบนาทีไปเลย
ไม่เอาเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วครับ
กินที่ไหน
ไม่รู้อ้าว
กิน กินแหละ
ออกกดออกทำไม
วันนี้กินข้าวเลย
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้หนูเห็นมามียืนยืนนิ่งเฮ้ยหนู
เนี่ย skill มา
หนูไม่เห็นมามีเลยเต้นอาราบิ
หนีสิจ๊ะหนีสิจ๊ะ
ไหนบอกไม่กด skill ไง
ไม่มี skill ไงดูดิ
แล้วเมื่อกี้ไหนบอกว่ามี skill
ไม่แบทไงแบทมีมีไม่มี
อ้าวคนอื่นโดน skill หนูไปก่อนแล้วมันไม่หนูมี skill การอาณาเขตที่คนอื่นเขาใช้กันนะนี่หนูใช้ให้ดู
術式反転。赤。
ต้องเปลี่ยนเป็นเผ่า วี ซี ก่อน
อะไรล่ะมีหายไปเลยนะ
มีหายไปเลยหนูมองไม่เห็นมันมีเลย
นี่ไง
นะเต้นอาราบิกก่อน ไปไกลๆดิทำไมไม่ไปไกลๆล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนหรอก บอกให้ไปไกลๆเนี่ย
กำลังหนีอยู่นี่ไง
โอ้ดูมีคนอื่นเขา
คนอื่นตายมีไม่ตาย
อ่ะ
มีแข่งมั้ยล่ะ
เก่งมาล่ะ แข่งกันไหมล่ะ
อ๋ออย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งยังไม่ทันตั้งตัวเลยนี่
แข่งไหมล่ะ แข่งไหมล่ะ
หนีหนี
แข่งไหมล่ะ แข่งไหมล่ะ ไปแข่งไหมล่ะ
หนีไม่พ้น หนีพ้นจ้า
แข่งไหมล่ะ แข่งไหมล่ะ
หนีอย่างเดียวครับหนีอย่างเดียว
แข่งไหมล่ะ โดนไปดึงแยงยิงแยงยิงแยง เฮ้ยต้องโดน
อุ้ย
โดนแล้ว
หนีไม่พ้น
ยังไม่พ้น
แล้ว
วิ่งแล้วหนีแล้วหนีแล้วเหรอ หนีอีกแล้วต้องเจอ อา skill หาย
อ่ะมาหมุนมาโตะมาหมุน มาหมุนข้างหน้ามาสำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อน
ให้เห็นหน้าสิให้เห็นหน้า
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
หมุน หมุนหน้าเอา
อย่าลืม
อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์เราแบบโดนไปด้วยคุณพี่
ที่สำคัญกดติดตามแบทเยอะๆด้วยนะครับไปก่อนแล้วบ๊ายบา
การอาณาเขต
ย บ๊ายบายสิครับ
บายบาย
เจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ
อุ๊ย จูบจูบ
จบไปด้วยท่าสวยๆโชว์
ยา
ท่าสวยๆสวยไหม
สวยมากหนูหนูฟินกับท่านี้มาก
เหมือนทำตัวเอง บ๊ายบายอีกทีหนึ่ง
บายบาย